เมืองหมาป่าหิน หยุดนะ พวกเจ้าเป็นใคร พวกเจ้ามาทำอะไรที่ภูเขาหิน ข้าชื่อเชียนเว่ยหนึ่งในสิบสองผู้พิทักษ์แห่งวิหารหลวง ด้วยพระบัญชาจากศาสดา ข้ามีหน้าที่สืบสวนการลอบสังหารต้วนเหิง นี่คือผู้พิทักษ์ที่น่าเกรงขาม ข่าวที่ต้วนเหิงถูกเผ่าปีศาจโจมตี ทหารยามที่หลบหนีได้ ถูกนำตัวกลับไปยังวิหารแห่งพระจันทร์มืด มหาปุโรหิตรายงานเรื่องนี้ให้วิหารหลวงได้ทราบ ศาสดามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก จึงได้สั่งให้ข้านำกองทัพมาที่นี่ เพื่อกำจัดเผ่าปีศาจให้สิ้นซาก เผ่าปีศาจนั้นเป็นศัตรูของพวกเราทุกคน ขอบคุณสำหรับความเด็ดขาดของท่านศาสดา ข้าอยากไปดูสถานที่ที่ต้วนเหิงถูกฆ่า ช่วยจัดหาคนนำทางด้วย ไปเรียกเฟิงหลานมาเพื่อให้คำแนะนำซะ ดูท่าฝนจะตกหนักนะเนี่ย ข้างหน้าก็เป็นที่พักของท่านแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะสภาพอากาศที่เลวร้าย เราคงสามารถกำจัดพวกปีศาจได้ในครั้งนี้ รอให้ฝนหยุดตกก่อนดีกว่านะ สภาพแบบนี้สู้ไม่ได้หรอก เชนเว่ย เชียฮุยเหรอ ข้าผ่านมาที่เมืองไม้เทพ มหาปุโรหิตแห่งวิหารไม้เทพ ได้ขอให้ข้ามาบอกกับเจ้า ว่าให้เจ้ากลับไปโดยเร็วที่สุด แค่พริบตาก็ผ่านไปมากกว่าสองเดือนแล้ว นับตั้งแต่ที่ข้าได้มาถึงภูเขาหิน ได้เวลากลับแล้วเหรอ มันคงจะยุ่งยากแน่ๆ ถ้าหากว่าข้าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดๆอีก เมื่อฝนหยุดตกแล้ว ข้าจะเตรียมตัวออกเดินทางทันที ชวนเว่ยไม่ใช่คนธรรมดา จะต้องระวังให้มากเมื่อต้องติดต่อกับเขา ดีที่สุดแล้วก็ เจ้าอย่าออกไปข้างนอกในช่วงเวลานี้ อย่าให้ซวนเว่ยเห็นเจ้าเด็ดขาด ซวนเว่ยน่าเกรงขามมากขนาดนั้นเลยเหรอ เขาน่าจะซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ แต่ข้ายังสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลที่ถูกเก็บกดเอาไว้ของเขา เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างน่าทึ่งเลยล่ะ แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าหากซวนเว่ยและเฉียหลิงสู้กัน ใครจะชนะเหรอ ถ้าหากว่าสู้กันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ซวนเว่ยคงจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนเลย เฉียหลิงผู้ที่เคยคิดว่าตัวเองไม่มีวันพ่ายแพ้ กลับไม่โต้เถียงเลยเหรอซวนเว่ยมีพลังที่แข็งแกร่งมากขนาดนั้นเลยเหรอ ผู้พิทักษ์ทั้งสิบสองคือตัวแทนพลังสูงสุดแห่งนครหมื่นอสูร แน่นอนว่าซวนเว่ยย่อมแข็งแกร่งไม่ธรรมดา ดังนั้นเขาเป็นที่สุดของที่สุดจริงๆสินะ เขาจะต้องอยู่ที่ระดับเก้าดาวใช่ไหม อสูรผู้พิทักษ์ทั้งสิบสองนั้นอยู่เหนือระดับเก้าดาว และยังมีข่าวลืออีกว่า บางคน อาจจะถึงสิบดาวก็ได้ สิบดาวเหรอ ว้าว แค่ได้ยินก็น่ากลัวแล้วนะ ก็เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นแหละนะ พวกเขาคงไม่ถึงสิบดาวหรอก ทำไมล่ะ การทะลุผ่านระดับสิบดาวนั้น หมายถึงการก้าวเข้าสู่แดนเทพกึ่งอมตะ แต่ในดินแดนนี้ เทพไม่ได้รับอนุญาตให้มีตัวตนอยู่ ดังนั้นระดับเก้าดาวจึงเป็นขีดจำกัดสำหรับอสูรในปัจจุบันไม่สามารถไปถึงระดับที่สูงกว่านี้ได้แล้วใช่ไหม เชลิง เจ้ารู้ได้ยังไงว่าระดับสูงสุดไม่สามารถเกินเก้าดาวได้ จะถึงเก้าดาวแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าก็แค่เดา ลึกลับเหมือนเดิมเลยนะ ข้าไม่สนใจการคาดเดาของเจ้าหรอก เชลิงอยู่ที่ระดับเก้าดาวจริงๆ ปกติเขาดูไม่จริงจังเลย แต่พลังที่ซ่อนอยู่ของเขานั้นแข็งแกร่งมาก หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว ส่วนเว่ยก็ได้พาคนออกค้นหาร่องรอยของเผ่าปีศาจ ออกเดินทางได้ หวนหวน ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ข้าจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะนะ เดินทางปลอดภัยนะ พกของพวกนี้ไปกินระหว่างทางด้วยนะ เจ้าอยากกลับไปที่เมืองไม้เทพกับข้าไหม ขอโทษนะ ตอนนี้ฉันท้องอยู่ ถ้าฉันจะคลอดลูก ฉันก็อยากให้คลอดที่ภูเขาหินนี้ ยังไงซะ ที่นี่ก็คือบ้านของฉัน ฉันอยากจะอยู่ที่นี่ แต่ว่าเจ้ามาจากเผ่าไม้เทพ เมืองไม้เทพคือบ้านที่แท้จริงของเจ้านะ ในมุมมองของเธอ สิ่งที่กำหนดว่าบ้านคือที่ไหนก็คือสายเลือด แต่ในสายตาของฉัน สิ่งที่กำหนดว่าบ้านก็คือ ครอบครัว ครอบครัวของฉันอยู่ที่นี่ ดังนั้น บ้านของฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน เจ้าสามารถพาพวกเขาทั้งหมดไปด้วย และตั้งถิ่นฐานในเมืองไม้เทพได้นะ ซวงหยุนเป็นหัวหน้าเผ่ามาป่าหิน และเฉียหลิงก็เป็นผู้อาวุโสของเผ่านกด้วย พวกเขาจะสามารถพาคนทั้งหมดไปที่เมืองไม้เทพได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าหากว่าสองคนนั้นไปที่เมืองไม้เทพ พวกเขาจะต้องสร้างความวุ่นวายแน่ๆ เฉียฮุย ขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่สอนอะไรให้ฉันตั้งมากมาย หลังจากที่ฉันคลอดแล้ว ฉันจะไปหาเธอที่เมืองไม้เทพแน่ เอ้ย ข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้จริงๆนะ เมื่อเจ้าไปถึงเมืองไม้เทพแล้ว อย่าลืมนำสร้อยข้อมืออัญมณีสีเขียวไปด้วย และไปตามหาข้าที่วิหารนะ ฉันจะจำไว้ ฉันจะต้องไปนะ หวนหวน ในเร็วๆนี้ พวกเราจะต้องได้พบกันอีกแน่